พุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะ มีความสุขอายุยืนนิพพาน สวัสดีครับผมหลวงพี่ต้า จะมาเล่าเรื่องพระธุดงค์ ตอนที่3หลังจากผมไม่มีเวลา วันนี้สวดมนต์เสร็จ มาเริ่มตอนที่3พ่อขาวใหม่เริ่มเรียนภาวนา พ่อขาวใหม่เดินทางไกลใจยังสู้ ได้เรียนรู้ได้อดทนอย่างพระสงฆ์ ภาวนาหวังปัญญาพาปลดปลง แต่ก็คงต้องพิสูจน์อีกมากมาย เดินเดินไปด้วยจิตใจที่เต็มร้อย แล้วค่อยๆลดลงน่าใจหาย เหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็เหนื่อย เท้าแตก ก็แตกใจวุ่นวาย อดทนไว้เดินต่อไปใจอดทน หลังจากบวช กับพระธุดงค์ ตั้งใจดีแต่ก็มีอุปสรรค ไม่นานนักโรคไส้เลื่อนก็ถามหา เท้าก็พองท้องก็ปวดอนิจจา ภาวนาว่าอะไรไม่ได้เลย โรคไส้เลื่อนเป็นอย่างไรรู้ฤทธิ์แล้ว ต้องแตกแถวเดินออกไปไม่เปิดเผย เข้าที่ลับผ้ามัดไว้ให้แน่นเลย โรคเก่าเคยหายไปนานมายังไง กัดฟันทนเดินต่อไป <coughs> ใจยังสู้ พระคงรู้ท่านก็ถามว่าปวดไหม พระก็เป็นต้องสั่งซื้อกางเกงใน ต้องทำใจเกิดมีไส้ต้องอดทน พอเดินไปอายก็อายไม่อยากบอก พระก็หยอกเอาไปทอดเลยดีไหม เป็นไข่ดาวไข่พะโล้ก็ว่าไป พระชอบใจขำกันใหญ่เพราะ ใครอยากเป็น การเดินทางมีหลายอย่างคิดแล้วขำ อาจเป็นกรรมแต่ชาติก่อนมาให้เห็น ทำหมันไข่ ทับบีบไข่เป็นกรรมเวร บาปเห็นเช่นตอนนี้ที่ใช้กรรม เดินเดินไป เหงื่อก็ออกขาก็ติด เกิดเป็นพิษติดแสบร้อนตอนก้าวขา เอาอีกแล้วใกล้ที่เก่าอนิจจา ตอนก้าวขาเหมือนกับไฟไหม้ดีๆ แดดก็ร้อนเท้าก็แตกขาก็แสบ ต้องเดินแอบเอาแป้งทากันเสียดสี พอทุเลาถึงเดินได้ไม่ค่อยดี ทุกอย่างนี้จะไปได้สักกี่วัน พระท่านบอกธรรมดาละโยมเอ๋ย เราไม่เคยยังใหม่อยู่อย่าพึ่งหนี ได้เห็นทุกข์จะเห็นธรรมนั้นแหละดี เดี๋ยวเข้าทีคงดีขึ้นไม่ต้องอาย เดินตามพระละตามธรรมนำชีวิต เขียนลิขิตสร้างความดีมีเป้าหมาย สร้างคุณค่าให้ชีวิตทุกข์มากมาย พระไปได้เราก็ได้ไปด้วยกัน เอามานะละมานะพระท่านว่า มีปัญญาหาวิธีมีเหตุผล รักษากายวาจาใจรักษาตน ไม่หลุดพ้นแค่อยู่ได้ก็ยังดี ตอนเย็นมาเข้าไปหาอาจารย์ใหญ่ ผมไม่ไหวหากเดินต่อขอปรึกษา ไส้เลื่อนคงลงคงไม่ไหวขอเมตตา มีใครพาไปหาหมอขอยากิน พระอาจารย์ท่านอมยิ้มแล้วพูดว่า เดี๋ยวจะพาไปตัดทิ้งเลยดีไหม มีก็ทุกข์ จะตัดไส้หรืออะไร เอายังไงถ้ามีไว้ทรมาน พระอาจารย์ท่านพูดเล่นพอขำๆ แล้วแนะนำให้เจริญกรรมฐาน อดทนไว้ไปหาหมอคงไม่นาน จิตเบิกบานรักษาใจให้มีธรรม เวลาเดินภาวนาอะไรบ้าง ตอนก้าวย่างมีสติอยู่ที่ไหน รู้ลึกรู้ให้มาก มากลมหายใจ อานาปานสติได้ใจจะเย็น หายใจเข้าก็ก้าวไปหายใจออก สติบอกกำหนดดูอยู่ที่ไหน อยู่ที่เท้าหรืออยู่ที่ลมหายใจ เอาอย่างไงให้ชัดๆ กำหนดดู ดูอะไรดูยังไงให้ต่อเนื่อง จะเป็นเรื่องเรียนรู้ดูสังขาร เริ่มจากลมดูติดต่อให้ยาวนาน อย่าเกียจคร้านมีสติอยู่ที่ลม บางคนดูได้ผลดีมีคุณค่า เวทนาก็ลดลงปลงสังขาร ปิติเกิดเย็นซาบซ่านจิตเบิกบาน นั่งได้นานเดินได้นานมีสุขใจ หายใจเข้ามีสติกำหนดรู้ สติดูฐาปนาตั้งตรงไหน พุสนาจุดสัมผัสที่ชัดใจ ตามลมไปเรียกอนุพันธนา พระอาจารย์ท่านแนะนำกรรมฐาน เป็นพื้นฐานภาวนาอย่าท้อถอย อย่าขี้เกียจ อย่าขี้คร้าน อย่ารอคอย ทำบ่อยๆ ทำเรื่อยๆ แล้วจะดี กลับมานอนเป็นตายเพราะเหนื่อยมาก แสนลำบากพระเดินได้อย่างไรหนอ เหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิว ยังไม่พอ กลางคืนก็ภาวนาพาสวดมนต์ ไปหาหมอก็ยังดีพอเดินได้ จะตั้งใจภาวนาพาฝึกฝน เดินฝึกจิตคิดถึงธรรมทุกข์ก็ทน ตนดูตนค้นหาธรรมนำปล่อยวาง วันเวลาผ่านไปให้ได้คิดว่าชีวิตยังต้องอยู่สู้ปัญหา ก้าวเดินผ่านด้วยพลังแห่งศรัทธา เรียนรู้ค่าภาวนาพาฝึกตน หากชีวิตยังต้องไปไกลสุดฟ้า เหล่าคนกล้ายังมุ่งหน้าพาฝึกฝน ด้วยศรัทธาสร้างปัญญารักษาตน หวังหลุดพ้นก็ต้องไปใจอดทน ท่านทั้งหลายได้เรียนรู้สู้ชีวิต ฝากข้อคิดให้อดทนคนเข้มแข็ง แม้อ่อนล้าหาพลังเติมเรี่ยวแรง จิตใจแกร่งด้วยศรัทธาพาก้าวไป ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านก้าวเดินต่อไปครับ ตอนที่ 4 ไว้วันหน้านะครับ วันนี้เอาแค่ตอนที่ 3 พอ หลวงพี่จะส่งน้ำนอน สวัสดีครับ